ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 500,000 บาท การันตีผลตอบแทนรวม 4,600 บาท การันตีถูกรางวัล 100% เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลลุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาทนะครับ นะแล้วก็ฝาก 100นะฝาก 100 ลุ้น 10 ล้านบาท ดอกเบี้ยเงินรางวัลบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สลากออมสินพิเศษ 1 ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับ เรามาไล่กัน ใบสลากเนี่ยจะเข้าสู่งวดที่ 623 นะครับ งวดที่ 623 หน่วยละ 100 บาท มีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกๆเดือนนานถึง 12 เดือนด้วยกันนะครับ แล้วก็มูลค่ารางวัลที่1นะ 10 ล้านบาทให้คุณได้ลุ้นเลย ส่วนสลากดิจิทัลนะครับ เข้าสู่งวดที่ 622 หน่วยละ 100 บาทเช่นเดียวกัน แล้วก็ข้อดีของสลากดิจิทัลคือซื้อผ่านแอป mymo ได้เลยนะ ตื่นนอนปุ๊บก็จะ กดซื้อได้เลยทันทีโดยไม่ต้องไปที่ธนาคาร ไม่ต้องไปที่สาขาธนาคารให้ยุ่งยาก นอกนั้นก็เหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเงินรางวัลหรืออะไรเนี่ยเหมือนกันทุกประการ ฝากกดรายละเอียดนะครับ หลักเกณฑ์และรายละเอียดนะครับ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่ 5 กันยายน 2568 เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป อายุ 1 ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลถึง 12 ครั้งด้วยกัน ราคาต่อหน่วย 100 บาทต่อหน่วย ฝากครบ 1 ปีรับดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วย ร้อยละ 0.2 ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไข 1 ฝากไม่ครบ 6 เดือนหักส่วนลด 2 บาทต่อหน่วยนะครับ 2 ฝากครบ 6 เดือนไม่ครบ 1 ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ เพราะนั้นไม่ควรนะ ไม่แนะนำให้ฝากไม่ครบนะครับ จะฝากก็ฝากให้ครบไปเลย เงินรางวัลนะครับ เงินรางวัลในรอบนี้มีการปรับเงินรางวัลลงนะครับ โดย รางวัลที่ปรับเป็นรางวัลเลขท้าย 3 ตัวเนาะ1รางวัลจำนวน 60 บาทของเดิมมันจะเป็น 70 นะ ตอนนี้เหลือ 60 บาทละ รางวัลเลขท้าย 4 ตัว 1 รางวัล 200 บาท รางวัลที่ 5 นะครับ 15 รางวัลนะครับ รางวัลละ 1,000 บาท รางวัลที่ 4 10 รางวัล รางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่ 3 5 รางวัล รางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 2 1 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาท แล้วก็รางวัลที่ 1 นะครับ 1 รางวัล รางวัลละ10 ล้านบาทนะครับ รางวัลละ 10 ล้าน โดยงวดและหมวดอักษรกำหนดเฉพาะรางวัลที่ 1 และรางวัลที่ 2 เท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นไปตามนี้เลย จะการันตีให้ถูกนะครับ เลขท้าย 3 ตัวนะครับ ต้องซื้อ ทั้งหมด หลักแสนนะ100,000เนี่ยนะครับการันตีถูกเลขท้าย3ตัว นะครับ1หมายเลขนะ60 บาท 200,000 ถูก2หมายเลข 300,000 ถูก3หมายเลขนะครับไล่ไปส่วนจะการันตีเลขท้าย4ตัวให้ถูก 100% ก็คือซื้อ1ล้านบาท นะครับถามว่าทำไมถึง ซื้อ1ล้านบาทนะจะการันตีถูกเลขท้าย4ตัว1ล้านบาทจะถูก นะครับ1ล้านบาทจะครอบคลุมทั้งหมด 10,000 หน่วย 10,000 หน่วยจะครอบคลุมเลขท้าย4ตัว 100% ยังไงก็ถูกนะครับ1หมายเลขนะครับแล้วก็ถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวด้วยนะเพราะมันควบเลยนะครับอีก10รางวัลนะรวมเป็น11รางวัลนี่คือถ้าจะซื้อให้ถูกรางวัลต้องซื้อแบบนี้ ดอกเบี้ยครบอายุฝากครบ1ปีนะครับได้รับดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วยนะครับหรืออัตราดอกเบี้ย 0.2% นะครับถอนคืนจะได้100บาท20 สตางค์นั่นเองการออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากออมสินดิจิทัล1ปีนะครับที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่16ของเดือน โดยทำการถ่ายทอดผ่านสื่อออนไลน์นะครับซื้อสลากออมสินพิเศษ1ปี 500,000 บาทจะได้รับ 5,000 หน่วย 5,000 หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย3ตัวเลขละ60 บาทจำนวน5หมายเลข60คูณ5ก็300บาท300คูณ12ก็ 3,600 บาทครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท20 สตางค์คูณ 5,000 หน่วยเท่ากับ 501,000 บาทถูกรางวัลทุกงวด300คูณ12ก็ 3,600 บาท 501,000 บาทบวกกับ 3,600 บาทเป็น 504,600 บาทนะครับรับไปเลยนะ เอาเฉพาะ ผลตอบแทน 1,000 บวก 3,600 บาทเป็น 4,600 บาทนะครับรับไปเลย ก่อนจากกันนะครับสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับเราจะเอา ตัวนะครับเงินรางวัลต่างๆมาพูดคุยกันว่าซื้อเท่าไหร่ถึงจะถูกเท่านี้นะครับแล้วก็ถูกรางวัลไหนบ้างเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนตัวเลขนะครับมาพูดคุยกันในทุกงวดนะครับเราจะผลัดเปลี่ยน เพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป